อัปเดต patch ใหม่ทะเลสีดำ คุกกี้คาเวียร์ คุกกี้ไข่มุกดำแบล็คเพิร์ลและโหมดใหม่ คุกกี้รันคิงดอมกับอัปเดต patch ใหม่ประจำวันที่ 6 กันยายน ในชื่อ patch ตำนานแห่งทะเลสีดำไม่นานก็เช้า ไม่ใช่นะครับ ชื่อตำนานแห่งทะเลสีดำเฉยๆ ภาพโปรโมทเรือที่มีธงสัญลักษณ์ตระกูลคาเวียร์แล่นผ่านมรสุมไปเจอสิ่งลึกลับใต้สมุทรในคืนพระจันทร์เต็มดวง เปิดตัวคุกกี้ระดับ epic ตู้ raid ตัวใหม่อย่างคุกกี้กัปตันคาเวียร์สายระเบิดกองกลาง กัปตันเรือ shark ผู้ทรงคุณวุฒิแห่งสาธารณรัฐ ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนกับโดนลดระดับเกรดลงเมื่อเทียบกับเพื่อนร่วมรัฐแคลมอย่างครีมคอตเต็ดและหอยนางรมที่เป็นระดับ super epic แต่นั่นก็ถือว่าเป็นข้อดีเพราะสามารถปั้นดาวปลุกพลังในระดับสูงได้ ถ้าดองเพชรไว้นะ แม้น่าจะคล้ายโจรสลัด แต่เขานี่แหละมือปราบโจรสลัดเลื่องชื่อ กับ skill ตอร์ปิโดแบล็กชาร์กแล้วรอดูรายละเอียด skill ใน teaser กันอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะเก่งหรือไม่ผมจัดเต็มแน่นอนแล้วเจอกันลุงคาเวียร์และคุกกี้ระดับ Legendary ตัวใหม่ที่ห่างหายกันไปนาน อย่างคุกกี้ไข่มุกดำแบล็คเพิร์ลสายซุ่มโจมตีกองกลาง ผู้สร้างหายนะครั้งใหญ่ในตำนานทะเลสีดำอันน่าสะพรึง ด้วยความเป็นสายซุ่มโจมตีและเป็น Legendary คาดว่าจะมีบทบาทในการตีบอสกิลเทวทูต ด้วย skill ผู้ครองทะเลสีดำซึ่งต้องดูรายละเอียดใน teaser อีกทีถ้ามันมีนะ แต่ว่าเห็นมีหางเป็นนางเงือกแบบนี้ ไม่เอา skill ว่ายฝ่าขึ้นไปแล้วนะ มันซ้ำ เจ้าของบัลลังก์ซากปรักหักพัง ตัวแทนแห่งความเหี้ยมโหดของท้องทะเล และความเหี้ยมโหดในการได้มา การันตี 250 ครั้ง เช่นเดียวกับ Legendary ตัวอื่นและ Ancient แน่นอน แต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะเรายังมีนี่ แกลเลอรี่หอย 5 สี ที่มีเศษระดับ Legendary มาให้คุณทุก 2 วัน เชิญไปตบตีกันได้เลยนะครับสำหรับ 3J นางฟ้าทะเลราชินีน้ำแข็งไข่มุกดำ และถ้านั้นยังไม่พอเรายังมีนี่ศูนย์แลกเหรียญรวมพลกิลหรือร้านค้ากิลนะครับ ในโหมดบอสกิลใหม่นั่นเอง ซึ่งจะมีเศษระดับ Legendary แบบสุ่มนะครับมาให้คุณทุก 3 วัน ก็แล้วแต่ดวงของคุณนะครับว่าจะได้เจ้าไข่มุกดำหรือไม่ และปิดท้ายกันด้วยโหมดใหม่อย่างการพบเจอสุดฉงนณหมู่เกาะ Black Pearl ไม่แน่ใจว่าเป็นโหมดใหม่ไปเลย หรือว่าเป็นแค่ส่วนขยายของ Tropical Soda นะครับ โดยลักษณะคล้ายๆกับการออกผจญภัยหาสมบัติวันพีซ เลือกเส้นทางเดินเรือที่ไม่ซ้ำใคร พบกับเส้นทางเดินเรือที่เปลี่ยนไปทุกๆการสำรวจ และสนุกกับหลากการต่อสู้และมินิเกม ออกสำรวจหมู่เกาะแบล็คเพิร์ลสุดลึกลับ ไม่ว่าโหมดใหม่นี้จะยากแค่ไหนนะครับ ผมจะทำสรุปมาให้เพื่อนๆดูกันอย่างแน่นอน แล้วเจอกันหลังอัปเดตวันที่ 6 กันยายน สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ